สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ที่ ตลาดม้งดอยอินทนนท์นะท่านผู้ชม แต่ก็ถามว่าคึกคักไหมก็ ลูกค้าก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ตลาดม้ง ดอยอินทนนท์นะท่านผู้ชมเราจะพาเดินดู สินค้านะครับ เดินดูสินค้า อุ้ยแมคคาเดเมีย แมคคาเดเมียนี่อร่อยมากแต่ว่าแพงอยู่นะ พุทรานมสด พุทรานมสด50 บาท100 บาทสตรอเบอรี่80 บาท โอ้คนเริ่มมาแล้ว คนเริ่มมาแล้วโอ้สตรอเบอรี่อันนี้350 บาท350 บาท นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วเมื่อกี้ไม่มีนักท่องเที่ยว เริ่มมาแล้ว
อุ้ยลันเตาถั่วลันเตาถุงละ50นี่เห็นไหมพุทราแพง50 บาทชอบกินถั่วเนี่ยมันแพง
มาชิมดูได้ค่ะ
<laughs> ถั่วแพง
ของอร่อยมันต้องแพงค่ะ
ของอร่อย <laughs> ชอบกินแมคคาเดเมียแต่แพงแพงอุ้ย บัวหิมะ บัวหิมะ3 โล 100พุทรานมสด100 บาท บัวหิมะ20 บาท ไม่ต้องใส่ถุง จ้ะ บัวหิมะ20 บาท ตลาดม้งโอ้ยหนาวหนาวอากาศหนาว หนาวอากาศหนาวแอปเปิล แอปเปิลเจ้าหญิง100 บาท แอปเปิลทอง100 บาทสตรอเบอรี่20 ลูกพับ 150 บาทหนึ่งครับ อะโวคาโด อะโวคาโดลูกใหญ่
อันนี้กี่วันกิน
บัวหิมะ
2 วัน 3 วัน
หัวละ10 บาท กะหล่ำปี อันนี้เป็นผัก ถั่ว 3 บาท 50กล้วยฉาบ ถั่ว 100 บาท โอ้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งสด น้ำผึ้งสด ถั่วต่างๆ
น้องก็ยังเรียนอยู่
ชุดเด็กๆ ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้ ตลาดม้ง
เขียวไหม
ได้ ป้าอุ้ยไปไหน
ทำอยู่เลยนะ
ตาต้าพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาต้าพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาต้าพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดหูสุดออก ตาต้าพาเที่ยว